เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
สามสามสาม
กูฟังกู
สามสามสาม
ตด
ตามต่อไปโรงพยาบาลตามต่อไปฟังกูเดี๋ยวโรงพยาบาล
ผมไม่กล้าผม
แย่แย่กลับไปแย่แย่
สามสามสาม
เฮ้ย
เอาพอ
มาเอามาเอามา
สนใจตัวซ่อมบ้านหน่อยนะสนใจตัวซ่อมบ้านหน่อยนะ
มาหม่งเข้าประตูบ้านมาเลยมาเซฟไฟเดินมาเลยเดินมาเลยเข้าบ้านเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เดินเข้ากันเดินเข้ากันมาแล้ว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 ฮะ
เข้าไปให้หมด
เข้ามาเข้ามามันแค่มันแค่เข้ามาเข้ามา
มาแล้วไอ้ปีอุ้มไอ้ปีอุ้มศพข้างหลังดิ
เข้าไปด้วยเข้าไป
มาแล้ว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 
เข้าไปให้หมดถือศพไปเรื่อยเลย
อุ้มต่อไปอุ้มต่อไปใจเย็นใจเย็นอุ้มต่อไปอุ้มต่อไปอุ้มต่อไป
ขึ้นไป สวย ออกไปอุ้มอุ้มอุ้ม
เข้าไป
บอลฟังกูอีกเดี๋ยวนะ
อระวังชุบอระวังชุบอ
เอาศพเข้าไปใกล้เอาศพเข้าไปใกล้
ไอ้ชั้นบนจะซ่อมเด็ดขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
บอกตรงนี้เล่นปืนบอกตรงนี้เล่นปืนช่วยยิงบอกนี้เล่นปืน
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเล่นปืนหน่อย
ช่วยยิงช่วยยิงข้างบนก่อนช่วยยิงบนช่วยยิงก่อนช่วยยิงก่อน
ช่วยยิงหน่อย
ช่วยยิงก่อนช่วยยิงก่อน
พี่
ออกมาหน่อยขึ้นออกมาหน่อย
เย็นใจเย็นใจเย็น
เพื่อนชั้นสองมันต้องเสร็จแล้วต้องรีบขึ้นมาเพื่อน
สไลด์ทีหนึ่งจุ๊บ
ไม่แบ็คอย่าเพิ่งรีบ
ขึ้นไปขึ้นไป
รีบขึ้นมามันเอาเพื่อนเข้าบ้านแล้วมาเพื่อนสองแล้วเอาขึ้นมาหน่อยเร็ว
ไม่มึงเคลียร์ข้างล่างสี่ศพก่อน
ไปขึ้นไป
ว้าย
สองศพแล้วสองศพแล้วเพื่อนขึ้นมาไอ้ขันกูหน่อยขันกูหน่อยไอ้เล็ด
ขึ้นมาขึ้นมา
ยิงข้างล่างให้มาร์คหน่อย
มึงเห็นเป้าบันไดอีกฝั่งหนึ่งไงล่ะ
ยิงยิงด้วยยิง
ยิงข้างล่างให้มาร์คหน่อยเฮ้ยมันชุบข้างล่างเต็มเลย
ไอ้เบคเบคมึงอย่าแย่งไอ้โจ้ดิเบคใจเย็นดิ
ไอ้โจโจข้างหลังโจข้างหลังมึงสองตบไม่ใช่สองตบสองชีวิต
รีบเคลียร์ดิเอ้ยถือปืนหน่อยใครจะหมดคิด
ยิงในไฟยิงบ้านยิงในบ้านไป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 อย่าให้มันทำบ้านอย่าให้มันทำบ้าน
มึงไปตามตัวหลังดิ
เรื่อยๆทะลุไปเรื่อย
เฮ้ยเปาแบงค์หน่อยแบงค์นอนตายอยู่บนนั้นสองแบงค์หน่อย
ๆขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่า
มามันมาหลังหน้าบ้าน
ขึ้นไป
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้หน้าบ้านก็เล่นไปแบ่งคนดีๆไล่เพื่อนเข้าบ้าน
จุ้งเหนียวมาเล่นจุ้ง
ช่วยช่วยยิงข้างบนข้างบน
หลังมึงไงนาย
ทิ้งจุ้งจุ้ง
ถือศพตรงบันไดก่อน
ไปไปขึ้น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 ไป
นาโนมันไปนาโน
ขึ้นไปขึ้นไปมันมีบ้านใหญ่
เบคกูทำให้
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ยิงหน่อยช่วยกูยิงหน่อยช่วยกูยิง
เบคตายแล้วเบค
เพื่อนตายในห้องขอระเบิดหน่อย
บาบาบามันออกแล้วมันออก
ไหน
ตรงนี้เคลียร์ไหม
ไอ้หวังเอาหลัง
แตกเปอร์เปอร์แตกเปอร์ปกติ
ชุบเรา
มันออกมาแล้วนะ
คนนี้เหมือนจะเกิด
เกิดก็ยิง
เพื่อนเฮ้ยเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนมันมีรถวงนอกคนนึง
เอาศพไปในบ้านแทนเอาศพในบ้านแทน
ใครที่เอาศพแบบ
โดนสะบัดกูสะบัดบ๊อบไอ้สัตว์
ระวังชุบอนะระวังชุบอนะ
มันมีรถวงนอกคนนึง
ระวังชุบอระวัง
โดนฮะโดนอากูดิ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 ก้าวเล่นปืนไปเพื่อนไปก้าวเล่นปืนไปก้าว
ใครมีศพเอาลงไปข้างล่าง
กูไอ้น้องไอ้น้อยจ่อยจะไม่
เพื่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่ตัวบังนะมึงตัวบัง
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
คุยอะไรเด็ก
โอ้
อะไรสัตว์ตีหัวเพื่อนหาเหี้ยอะไรมึงไอ้รั่วอะไรดูแล้วเป็นรั่วอะไรอะครับรั่วเหี้ยอะไรวิเลร้อย
แม่งโดนกูแรปแม่งโดนกูแรป คุยอย่างกากเลยเดี๋ยวไปเลยเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสองศพกวางมาแล้วสองลูกไม่ระเบิดมาหน่อยมาหน่อย
ขออีกลูกนึงขออีกลูกนึง
คุยระเบิดคุย
คุยวิเลร้อยเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
ไอ้เฮียไม่ได้หรอกกูได้ ต้องล็อกไอ้สัตว์
ตายแล้วกูทำมันกับมันกูห่อนะ
เอาโหลแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่วางไม่วางไม่วางโอ้แม่โทรมาอะไรเนี่ย
คนนึงแต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะเพื่อน
คนตีอยู่แม่
ยิงมันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่
ระวังระเบิด
ข้างนอกข้างนอกคันนึงฮะตำรวจ
ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะเดี๋ยวกู
ไปรีบกระจายศพไปซ่อมรถไปซ่อมรถไปซ่อมรถกระจายศพ
ไอ้เฮียนี่ตัวโง่เลยนะครับมึงไอเด็กเฮียตัวโง่เลยนะครับไอ้เฮียเสี่ยวไอ้ควาย
ไอ้ตัวโรงพยาบาลเป็นไงตัวโรงพยาบาลอ่ะ
โรงพยาบาลตายอยู่ตายอยู่มึงอย่าเพิ่งให้ง่ายๆนะอย่าเพิ่งให้ศพง่ายๆนะขอปล้นก่อน
ไม่ไอตัวโรงพยาบาลอะเตรียม
ไม่มึงฟังกูนะตัวโรงพยาบาลไอเทลพี่ว่าห่อได้เลยนะไม่ตัวโรงพยาบาล
ใช่เดี๋ยวให้โรงพยาบาลห่อก่อน
เฮ้ยไปเฮ้ยมึงก็ไปซ่อมรถดิข้างนอกเนี่ยมึงยืนเฮอะไรกันอ่ะ
อีพีกูขอคนข้างนอกรถคันนึง
เฮ้ยระวังชูบอระวังชูบอด้วย
เพื่อนมึงเอาศพเข้าไปข้างในก่อนมึงเชื่อกูเดี๋ยวมันจะชุบอรอยิงพี่หมดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เก้าอยู่ไหน
เข้ามา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมัน
เพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงขอว่าแป๊บนึงตรงโรงพยาบาลให้ห่อเลยไหม
ไอ้โล่
หวานเจี๊ยบ
พี่บอกแล้วเดี๋ยว
กูว่ายน้ำตามไอ้หวังอยู่นะ
เฮ้ยฟังกูนะเดี๋ยวกูจะให้โรงพยาบาลห่อก่อนนะตรงข้างในไม่ต้องกระเติงนะ
ไอเทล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 เอาศพไอ้กูเทล
ฟังกูก่อนแป๊บนึงไอ้เหี้ยบอกว่าศพอะอยู่ข้างหลังตรงที่เหินพี่เอามาแอบ
พี่นาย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 เฮ้ยพี่นายไม่ได้
มึงอีกศพนึงอีกศพนึง
เฮ้ยเฮียแบตเมาส์ก็หมดอะไรก็โอ้โห สารพัดอย่างนี่ว่า
ไอ้แบงค์โซ่จากมือกูดิ
เงียบก่อนดิ
อ๋อเหี้ยเดินตัวปิวกันเลยเอาศพที่ตรงที่เหินออก
ถืออย่าปล่อยปล่อยทำไม
เหินออกอ่ะในซอก
โรงพยาบาลไอ้ไม่ได้โรงพยาบาลห่อเลยโรงพยาบาลห่อเลย
เฮ้ยกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
ไอ้โรงพยาบาลไอ้ขิงไอ้ขิงห่อเลยขิง
อย่าพึ่งบัฟอย่าพึ่งบัฟค่อยบัฟ
ไม่ถึงที่โรงพยาบาลนะ
ไอ้นายถือศพดินายถือศพดิไอ้นายถือศพไปดิ
พี่เดี๋ยวหนูอุ้มให้
ไม่กูต้องรอหน้าบ้านต้องรอรถก่อนนะเพื่อน
หน้าบ้านยังไม่ต้องรอโรงพยาบาลห่อเลย
รถกูหายไปไหนวะ
มีใครมีห่อไหม
ฟังกูนะข้างนอกอ่ะไอ้ตรงหน้าบ้านมันอ่ะ
เพื่อนเข็นออก
เอาไอ้ตรงเหินมา
หน้าบ้านมันใครซ่อมรถแล้วมึงห่อออกได้เลยนะเว้ยเดี๋ยวเรา
เฮ้ยห่อซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
หายไปไหนวะ
ไม่ห่อก่อนตอนนี้ห่อก่อน
ห่อเลยห่อเลยห่อก่อนซ่อม
ห่อก่อนห่อก่อนซ่อมห่อก่อนซ่อม
ไปส่งกูพาคนนึง
ห่อก่อนห่อก่อนทุกคน ทุกคนห่อก่อนครับ ทุกคนครับ ทุกคนฟังครับห่อก่อนครับ
ห่อแล้วก็ศพทิ้งไว้ข้างในถ้าใครแบบว่า
พอก่อนนะครับทุกคนพอก่อนนะครับ
ทำไมหน่อยดิ
เอาอย่างมือกูหน่อย
มันยิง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 
ใครเจอพาวขึ้น35ใครเจอพาวขึ้น35
ออดี้ว่างออดี้ว่างออดี้ว่าง
ไม่เหินออกหลังบ้านได้ออดี้
ไม่มึงฟังกูมึงเหินออกหลังบ้านได้
ไม่มีห่อก็ไปแจ้งเพื่อนดิครับมายืนเฮอะไรอยู่นี่
ห่อไปแล้วมีอันเดียว
ก็ไปหาเพื่อบอกเพื่อนไปหาบอกเพื่อน
เพื่อนมันยิงนาโนกูหมด
เฮ้ยถือศพมีคนห่อแล้วไม่เอาศพเนี่ยมาเอาในบ้าน
ห่อใครห่อแล้วใครขับออกได้ก็ขับออกครับ
รถเดี๋ยวกูกลับไปกูมาพารถ
นี่ทุกคนเอาศพออกไปก่อนแล้วค่อยไปเตะกันข้างนอกไป
ออดี้ว่างนะครับ
ยิงหัวกู2 เม็ดดิน้อง
ศพผมหายว่ะ
ไอ้เควส
ไหนศพ
เฮ้ยมีห่อหน้าบ้าน2ห่อยังไม่ได้มีคนห่อ
หายมึงแจ้งเลย
ออดี้ว่างนะครับออดี้ว่างนะครับ
ร้อยอดัมเอาศพอดัม
ไม่ได้
นี่อาสามารถ
เฮ้ยอย่าอุ้มสองกันเยอะอย่าอุ้มสองกันเยอะแบ่งรถกันหน่อย
กูไปเอาศพกูไปเอาศพ
แบ่งรถกันหน่อยแบ่งรถกันหน่อยแบ่งรถกันหน่อยอุ้ยแลมโบมึงเอาสองเลยดิ
ไม่พี่พาเพื่อนไม่พาพี่
เอาอะไรมึงวะมึงเอาอะไรวะเอาอะไรเพื่อน
ลอยจอมา
เดี๋ยวกูหาดูเอง
กำลังมาจะถึงแล้วจะ
รอนไม่เดี๋ยวกูหาดูเองเผื่อมันมีคนอุ้มหมดแล้ว
ไอ้จอถึงแล้วป่ะจอข้างนอกจอข้างนอกข้างนอก
มึงเช็คในบ้านมันดีๆด้วยเผื่อมี
จอหน้าบ้านจอหน้าบ้านจอ
ซอกตรงซอกที่เหินนะไปเอา
ไปไล่มาวินหน่อยมาวินแล้วตกน้ำ
เฮ้ยกูได้หวังแล้วกูได้หวังแล้วกูได้หวังแล้ว
อยู่ไหนมาวินอยู่ไหน
ไล่องุ่นพี่ไล่องุ่นสะพานไล่องุ่น
สะพานไล่องุ่นเหรอ
ซอกที่เหินซอกที่เหินเหรอ
ซอกที่เหินซอกเล็กๆเลยพี่เอาไปซ่อนไว้3ศพ
ไอ้อดัมไอ้มาวินถึงแล้วสะพานไล่องุ่น
พี่ขับตามทางไม่ได้ปะตามทางเลย
ขับเข้าเมืองใช่ปะ
ขวาใช่พี่เห็นไหม
น่าจะเข้าไปเอาแล้วแหละ
เอาหมดแล้วนี่ตรงซอกอ่ะ
กูรถได้บิดอ่ะอดัมไอ้
มีแลมโบขาว
ขับตามอีกได้ปะพี่ตามทางตรงไล่องุ่นเลย
กูเห็นแล้ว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 กูอยู่หลังมึงเห็นเปล่า มาเร็ว
ๆสกันคือสกัน
ญาติมันอยู่เลเวลบนเลเวลบนช่วยหน่อยกูโดนเลเวลบนเลเวลบน
ไปกำลังไป
ตำรวจวิ่งขึ้นไปแล้วนะทางเลเวลอ่ะ
แม่งโดนเราคาสวนคากล้วยเว้ย
ไม่รู้มันยิงกูมันยิงกูอ่ะมาหาไม่เจอแล้วอ่ะ
ตำรวจพาไม่ได้นะพี่วัดตำรวจที่ตุ่นเลยนะ
โดนเราคาสวนกล้วยใช่
นี่ทางออกทางออก
ตำรวจเข้าไปข้างในนะพี่บ๊อบ
เอาแม่งต่อเลยเฮีย
ทันเดียวทันเดียวทันเดียวตำรวจช้าตำรวจช้า
กูไล่มันอยู่นะ
สวนเลยพี่ไอ้เล่นเลย
เคสไม่มีแล้วใช่ปะ
ก้าวไอ้ก้าวมึงเล่นนี้กูไปเอาพี่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน